คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้เราก็มาพักกันที่โรงแรมนะคะ โรงแรม webriza นะคะ อ่านว่าอะไร webriza หรือ webriza นะคะ ก็คืออยู่ในเมืองตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ คุณผู้ชมนี่ มีเจ็ดชั้นค่ะ ชั้นเจ็ดนั้นเป็นห้องอาหาร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าภายในโรงแรมเป็นอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วนี่ข้างนี้คือด้านหน้าด้านหลังนะ ด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นรถทัวร์จอด แต่ถ้าเกิดว่าเรารถส่วนตัวมาได้ก็คือจอดด้านในนี้ แล้วก็จอดด้านหน้าโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราดูว่า เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร นี่ ที่บริเวณจอดรถนะคะ ที่จอดรถเขาเยอะอยู่นะคุณผู้ชม ห้องราคาเริ่มต้นที่คืนละแปดร้อยบาทนะคะ พร้อมอาหารเช้าสองท่านนี่ก็ได้บริเวณลานจอดรถ ที่จอดรถเยอะอยู่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านในภายในโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นบริเวณเคาน์เตอร์นะคะ เช็คอิน โอเคเนี่ยคือภายในโรงแรมจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ด้านในนี่เดินเข้าไปในห้อง มีลิฟต์นะคะ โรงแรมมีลิฟต์ นี่ภายในห้อง ห้องโถง หรือใครจะว่ายน้ำก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเราได้ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันเลยคุณผู้ชมคะออกจากลิฟต์มาแล้ว เราได้ชั้นที่สี่ ห้องที่ สี่ศูนย์เจ็ด ไม่ได้ใบอะไรสักอย่างเลยนะคะ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดเจอแล้ว เราก็ไขประตูเข้าไปเลย ก็น่าจะเป็นระบบคีย์การ์ดเข้ามากันเลยนะคะ เป็นคีย์การ์ดนะคะ
กระเป๋าเต็มหน้าห้องเลย
เสียบ นี่คือสัมภาระของเรา เราก็ต้องยกเข้าไปข้างใน เราต้องยกเข้าข้างใน
อย่าหัวเราะนะป้าพรสมบัติเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะมากเลย อุปกรณ์เยอะใช่เลยค่ะเชิญเข้ามาข้างในเลยนะคะแต่มาให้ดูห้องอ๋อนี่เป็น เขาจะไม่เป็นเตียงคู่นะคะ เอ้ยเขาจะไม่เป็นเตียงเดียวนะคะเขาเป็นเตียงคู่ให้นะ ก็แล้วแต่ใครจะนอนเตียงไหนก็ว่ากันไปนะคะ ก็มีเข้ามาปุ๊บ ก็จะมาเจอตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ามีไม้แขวนเสื้อให้สี่อัน ไม่มีรองเท้านะคะ ไม่มีแล้วก็อ่ะมีตู้เย็น ตู้เย็นก็ ด้านในไม่มีอะไรแต่ว่าข้างนอกมีน้ำเปล่าให้สองขวด มี ไดร์เป่าผม มีทีวี นะคะ แล้วก็มี เอ่อกระจกโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าให้เรา มีแอร์ แล้วก็อ๋อดีหน่อยมีราวตากผ้านี้ให้ด้วย ไว้ตากผ้าเช็ดตัวนะคุณผู้ชม มีวิวออกไปก็เป็น
วิวในเมือง
<laughs> วิวในเมือง วิวในเมืองเพราะโรงแรมเขาชื่อ อะไรเนาะลืมอีกแล้ว วิว webriza เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต้นคลิปอีกทีนึงพรพูดพูดไว้ต้นคลิป โอเคเดี๋ยวคราวนี้ก็มาดู ด้านในเป็นห้องน้ำนะคะ ก็เขาจะให้เป็นแบบนี้ แชมพูกับ เอ่อแชมพูกับสบู่นะคะ แล้วก็มีชักโครกมี
โถสุขภัณฑ์
โถสุขภัณฑ์แล้วก็มีผ้าเช็ดเท้าให้นะคะ แล้วก็มีเปียกแห้งแยกให้ อย่างนี้ ก็ มี ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นโอเค
น้ำอุ่น อืม
ก็ ถามว่าห้องสะอาดดีไหม โอเคอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็กว้าง ไม่ไม่แคบ
สะอาดน้ำน้ำแห้ง
สะอาดดีค่ะ เด้งถึงหนึ่งเลย ที่นอนโอโอเคอยู่นะคะ คุณผู้ชม โอเค โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ ราคาก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะคะ ก็มีอาหารเช้าให้สำหรับสองท่านมีอาหารเช้าให้นะคะ อาหารอยู่ชั้นแปดเลยค่ะคุณผู้ชม โอเค ก็เดี๋ยว ป้าพรจะไป น่าจะไปกินข้าวเย็นต่อ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหาร ตอนเย็นค่ะ